ถึงเวลาสอบแล้วเด็กๆ หวังว่าเธอจะตั้งใจเรียนนะนิก อิวเดี๋ยว ฮะ นี่ครูเลียมันเหรอ โอลิเวีย โชคดีล่ะ เออ ชุ่มไปหมดเลย เออจำเป็นต้องใช้น้ำลายทำแบบนี้ด้วยเหรอคะ ของหนูเหรอ เออวางลงเลย ขอบคุณค่ะ ไม่ถูกสุขอนามัยเลยอะ จูลี่ เอาไปเลยที่รัก กระดาษจะเขียนติดไหมคะเนี่ย ฉันชอบวันสอบมากเลยล่ะ เพราะฉันได้ทำในสิ่งที่ชอบ ฉันเขียนคำตอบได้อย่างไวเลย ต้องฉลาดแบบนี้สิฉัน ทุ่มสุดตัวกันไปเลย ฉันทำได้ ใช่แล้ว ฉันเสร็จคนแรกของห้อง ได้เรื่องยังไงบ้างล่ะฮันน่า นี่มันภาษาต่างดาวหรือยังไงกันน่ะ เฮ้ย โอเค เฮ้ย โอลิเวีย ฝันไปเถอะ เฮ้ย ก็ได้ แล้วด้านหลังฉันล่ะ เออ แค่ยืดคอเฉยๆอะค่ะ พอดีเส้นยึดไปหน่อย เดี๋ยวทำข้อสอบต่อแล้วค่ะเอ้ย เดี๋ยวยืดเสร็จก็ทำแล้วค่ะ และหายใจเข้าลึกๆ หยิบปากกาแล้วเห็นไหมคะ เบื่อจังเลย วู้ ฮ่าฮ่าโยนสลับมือ มีเพื่อนร่วมห้องขังโง่ๆนี่ไม่มีประโยชน์เลย เออฮัลโหล อยากรู้จังว่า อืม ใช่ ได้เวลาแหกคุก ฉันต้องหาอะไรมาพังล็อก ฉันต้องการของแบบใช้แล้วทิ้ง แต่อะไรล่ะ <laughs> นี่แหละที่ต้องการ ได้เวลาออกไปจากที่นี่แล้ว เออ รู้สึกดีแฮะ คิดถึงวิทยาศาสตร์ อย่าเยอะเกิน นายทำค็อกเทลเหรอ ถอยออกมา พอแล้ว เสร็จแล้ว ผลงานชิ้นเอก เฮ้ย ดื่มนี่ ฉันมีแผนให้เราออกไปจากที่นี่ แล้วมันอร่อยด้วยนะ โอเค ฟังดูดีนี่ มันปลอดภัยใช่ไหม มั้งนะ เอาล่ะ ดื่มให้หมดเลย โอ้ ฉันรู้สึกแปลกๆอะ ได้ผล ดูแขนนายสิ หอ เกิดอะไรขึ้น เออ เข้าใจแล้ว ออกไปจากที่นี่กันเถอะ ขอหยิบของก่อน ไปกัน เปิดสิ รอก่อน เกือบ ได้แล้ว ไปก่อนเลย ใจดีจัง อิสรภาพ เร็วเข้า ฉันตกหลุมรัก โอ้โดนัท เธอทำให้ฉันมีความสุข ลูกของเราต้องน่ารักแน่ๆ เฮ้ย เธอเป็นผู้คุมนะ นายพูดถูก ฉันไปจากเธอไม่ได้ ไม่ ไม่ วางฉันลง เราจะอยู่ในนี้ล่ะเพื่อน ล็อกห้องขังด้วย เฮ้ย คนสวย
เอา ปากกาหมึกไม่ออก ไอ้ปากกางี่เง่า นี่โซอี้ มีปากกาเหลือไหม เอาไปสิ ช้าก่อนพวก คิดว่าเธอจะให้ปากกานายเหรอ เธอมีเจ้าของแล้วนะพวก ถ้าไอ้หมอนั่นกวนใจเธอบอกฉันได้เลยนะจ๊ะ <laughs> ตรงนี้เดี๋ยวตัวตลกจะออกมา คนนั่งโซฟานี่แหละเป็นตัวตลก เดวิดแฟนเธอมาช่วยแล้วจ้า เธอก็รู้ว่าฉันชอบหนังเรื่องนี้ ข้ายังชั่ว เอาล่ะ ขาใครกันเนี่ย โอ้ว่าไงโทมัส เธอมีแฟนแล้วนะเจ้าบ้า ห้ามมองเธอด้วยสายตาแบบนั้นเด็ดขาด เฮ้ย
ให้เป็นนักเรียนประเภทไหนกันดีนะ โอ้ นี่มันต้องบันเทิงแน่ๆเลย จับตาดูของรางวัลไว้นะ ฮะ ตบเร็วขึ้นอีก เร็วกว่านี้อีก อือระวังมือนายหน่อยสิ เยี่ยมไปเลย ดูเหมือนกระเป๋าธรรมดาใช่ไหม แต่มันเป็นหมวกเจ๋งๆได้ด้วย อุ๊บ สมุดเล็กซี่ของฉัน นั่นนายทำเหรอ เธอรู้ได้ไงเนี่ย เฮ้ย นั่นเธอนี่ โอ้ ชอบเวลาเธอแต่งเหมือนแซลมอนจัง ผมแดงนั่นก็ด้วย ไงเล็กซี่ นั่นเธอนี่ นั่นเขาถืออะไรอยู่เนี่ย เป็นสีหน้าที่ดีเลยล่ะ เอาล่ะ โอกาสของฉันมาแล้ว ขนมให้ฉันเหรอเนี่ย นั่น ดูสิว่ามันสวยแค่ไหน อืม ต้องถ่ายรูปหน่อยแล้ว ดูช่อดอกไม้ของฉันสิทุกคน ไม่อยากเชื่อเลยว่าเธอจะชอบมันน่ะ เพื่อรอยยิ้มของเธอฉันทำได้ทุกอย่าง นี่สะอาดพอหรือยังนะ ภาพ perfect มาก สวยสุดๆ นาย ออกไปได้ไหม นายทำภาพของฉันเสียหมดเลย น่ากลัวชะมัด ให้ตาย เฮ้ย โดนกระหน่ำไลค์รัวๆเลย ผู้คนชอบแบบหน้าขนลุกงั้นเหรอ ถ้างั้นก็ขอบใจนะนายไฮเปอร์ เป็นจูบที่เร่าร้อนเวอร์วู้ฮู้
โอ้
ตารางธาตุพวกนี้เกือบหล่อเท่าเธอเลยนะ
ว้าวผู้หญิงเด็ดจริงต้องงี้สิ
ของฉันไม่เห็นเป็นงั้นเลย
ไม่ต้องสงสัยเลย มิน่าล่ะทำไมเธอถึงดังสุดๆ
หืมเธอว่าไงนะ เดวิดไม่มีวันชายตามองฉันแน่ ยิ่งก็มีรอยยุงกัดด้วยแล้ว ฉันว่าฉันแปลงโฉมตัวเองดีกว่า ถ้าฉันอยากจะมีคนสนใจ ฉันต้องแต่งตัวให้น่ารัก ใส่บราสีแดงแปรด ไหนดูสิทำไง ติดตะขอด้านหน้า แล้วหมุนไปด้านหลัง ใส่ซ้อนกันอีกหลายๆชั้น แล้วก็ดุมดุมไปเลย ต้องอย่างนี้สิ ไหนทดสอบสีว่าปังไหม
นี่เดวิด โคลอี้โตเป็นสาวแล้วนะ ถึงจะยังไม่ชินกับส้นสูง
เอ่อ ฉัน เอ่อ ทีนี้ยังไงดีล่ะเดวิด
อ่าไปกินหนมกันไหม
โอ้หวัดดี เควิน
อย่างน้อยฉันก็ลองจีบดูแล้วนะ
เอาละนิ้วฉันถึงเวลาทำงานแล้ว ดีจังที่เลิกเรียนสักที ฉันไม่อยากทำเลย การบ้านนี่ไม่เหมาะกับฉันโอ้ตอนสนุกนี่เวลาผ่านไปเร็วจังนะ เจ้าขนมเข้าปากมาซะ เออไหนลองใหม่สิ อู้ อุ๊ปส์ หล่นไปบนหนังสือคณิตซะแล้ว ไม่ ยังไม่อ่านหรอกน่าว้าว การเรียนนี้ทำให้ฉันหิวจริงๆ อุ๊ปซี่ เหล็กดัดฟันนี้ทำให้กินยากแฮะ โอ้จะมีเศษขนมบนเตียงไม่ได้นะ ฉันต้องใช้พลังงานสูงๆเลย เอาเลย ฮะ โดนแน่ ว้าว ดูดแรงเกินไป ไม่เอาน่ะ ออกมานะ เออ ออกมา ว้าว เจ้านี่แรงเยอะใช่ไหม อ่า ริมฝีปากที่ดูดี ต้องทำตัวร้อนแรงให้ผู้ติดตาม TikTok ซะหน่อย ดูไลค์ที่หลั่งไหลเข้ามาสิ อย่าลืมคอมเมนต์กับแชร์ด้วยนะ หรือจะใส่อีโมจิฮาๆก็ได้ เฮ้ย ฉันทำงานมานานแค่ไหนแล้วเนี่ย ไม่ ห้ามหลับนะ เธอทำเสร็จได้แน่นอน แค่พักสายตาแป๊บหนึ่งเอง โอเค บางทีอาจจะต้องเติมน้ำตาสักหน่อยอะ มันได้ผลแฮะ ต้องแบบนี้ โอ้โอ้ไม่ไหวแล้ว จะหลับไม่ได้นะ เราต้องอ่านหนังสือสอบก่อน ให้ตาย เย็นจังเลย มันจำเป็นจริงๆนี่นา โอเค โอ้ยฉันง่วงเต็มที่แล้วอะ หนังสือนี่น่าเบื่อชะมัด อืม จะว่ายังไงดีล่ะ ฉันต้องแคร์มันด้วยหรือไง ช่างเถอะนะ